สวัสดี Free Day ค่ะ วันนี้ก็พาพี่แพรวพี่แพรวพามา
<laughs> สวัสดีค่ะ
พามากินขนม หาความเติมความสดชื่นนิดนึงหลังจากแบบ
ไม่ได้เจอกันนานมาก
ไม่ได้เจอกันนานมาก
<laughs> ครึ่งปีได้ไหมเนี่ย
โอเค วันนี้พี่แพรวพามาที่ไหน
อะไรนะ Blue House ค่ะ Blue House Cafe
บูเฮา ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศร้านแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปดูว่ามีมีอะไรให้กินบ้าง โอเคค่ะ ไป มาค่ะ เข้าร้านสิคะยืนรออะไร นี่ค่ะ ตามเขาเข้าไปค่ะ
เชิญค่ะ
ขอบคุณค่ะ พุ่งมาที่ตู้ขนมก่อนอันดับแรกเลยค่ะ <laughs> มีอะไรน่ากินบ้าง
อุ้ยเค้กน่ากินมากเลยอ่ะ
ขึ้นไปค่ะ ขึ้นไปดูบรรยากาศข้างบนค่ะ
ไปดูข้างบนกันค่ะ
มาแล้วมีอะไรบ้างพี่แพลว
เจ๊มันน่ากินทุกอย่างเลยอ่ะ
<laughs>
น่ารักตะมูตะมิมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ โอเคค่ะชิมดิ
อะไรนะ อะไรนะ
เอาสั่งอะไร
คาปู เออ
<laughs> สั่งอะไรไปก็จำไม่ได้
อื
ไง
ม
ได้ใช่ปะ
ดีมากเลยร้านนี้กาแฟก็คือกาแฟ
อ๋อ โอเค เราจะเจาะอะไรก่อนดีคะ ระหว่างสโคนกับสตรอเบอรี่ เจาะอะไรก่อนดี ลองลองไอเนี้ย โอ้สตรอเบอรี่ใหญ่ว่ะ
สตรอเบอรี่ญี่ปุ่นนะญี่ปุ่นนะ
โอ้ย โอ้ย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  ต้องต้องใช้อีมีดเมื่อกี้ผ่าหรือเปล่า ดูดิสตรอเบอรี่ใหญ่ๆอืม
ก็คือไม่มีศิลปะนะจะเอาแบบนี้เลยนะ
เออเออผ่าไปเลย <laughs> แบ่ง
เพราะว่า กลัวกลัวมันพลิกฟึบ
ไม่เป็นไร อ่ะ ชิมชิม
แยมก่อนนะคะ
ค่ะ พี่แพรวจะ ชิมสโคนนะคะ
คน แบบเพลนนะคะ
อืม
ขออนุญาตใส่วิปครีมนิดนึง
โอ้ยย้อย <laughs> ได้เนาะ โอเค ชิมอันนี้หน่อย เพราะว่าเมื่อกี้ตักไม่ถนัด
อุ้ยเดี๋ยวนะเอาอีกคำหนึ่งก่อน นี่หรอ
อืม เธออะไรเธอเจาะสตรอเบอรี่เหรอทำไมทำไมเธอทำอย่างนี้นะดูที่
เราเห็นนิดนึงไงเราก็เลย
เออนางเจาะสตรอเบอรี่น่ะ
อืม
ได้ใช่ไหมเมื่อกี้ก็ชิมไปหน่อยนึงนุ่ม
สดชื่นมากเลย
โอ้ย
วิปครีมไอ้ครีมมันเนี่ยอร่อยมากเลยอ่ะ
วิปครีมก็ดีใช่ไหม
อืมดีทุกอย่างเลย
ได้แล้วอีกหนึ่งร้านค่ะ
เดี๋ยวมาอีก เจ๊กาแฟก็อร่อย
นี่ค่ะกาแฟก็ดีใช่ไหม
เออดี
สตรอเบอรี่ใหญ่มาก กินยังไงวะให้หมด
ทำให้ได้ค่ะ เนี่ย
อืม
เลิศเอา
มันสตรอเบอรี่ก็อร่อยไม่ได้แบบเปรี้ยวโดดอ่ะ
อืมสกุลเราก็ชอบ
ของเราเป็นชาเขียว
เจ๊จัดสกุล
เข้ม
ชาเขียวเนี่ยเหรอ
มัทฉะ มัทฉะลาเต้
ผงมัทฉะเขาคงอย่างดีอ่ะ
เออผงมัทฉะโอเคนะ เป็น เป็นรสที่เรากินอะพูดอย่างนี้ดีกว่าเผื่อบางคนแบบอาจจะชอบหรือไม่ชอบเราไม่รู้ไงแต่เป็นรสที่เราเรากินกินเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยโอเค
อืมเป็นรสที่เราชอบ
เอาไปสโกน
อร่อย ซ่อมซ่อมไม่แนะนำน้องแตก
ต้องช้อนใช่ไหมเธอป้ายป้ายนี่ให้เขาหน่อยเออป้ายป้ายมาเถอะ
เดี๋ยวเอาวิปด้วย
เป็นวิธีการกินที่เละเทะมาก
หน้าตามันดีแต่ตอนกินมันไม่ใช่อะเอาเร็ว
พอเราไง
เอาเร็ว
นี่ค่ะ คือตอนมาหน้าตาดีมาก กินเลย
เนี่ย คิดถูกแล้วที่เอาที่เอาแบบไม่มีรสมาน่ะ
ตัวเพนก็อร่อย อืม ต้องมา ต้องมาอีก
อืม
ขออนุญาตกินต่อก่อนนะคะ อร่อย
อร่อยจริง
<laughs> ตัดฉับตัดฉับมาที่ของขาว
ตัดฉ่ำมาที่พระอาทิตย์ตกดินแล้ว
พระอาทิตย์ตกดินแล้วค่ะ อยู่ๆอยู่ๆก็แบบวาร์ปมา
เออ
<laughs> วาร์ปออกมานะคะ
มาที่
นี่ ที่ไหนก็ไม่รู้
ชื่อร้านอะไรยังไม่รู้เลย
ไม่รู้เลย
walk in เข้ามาเลย
เออค่ะขับไปเรื่อยเปื่อยหาร้านตัดผมจะได้ของกินมาแทน นะคะ นี่ก็คือจะเป็นหน้าตา ไม่
ยังมาไม่หมดค่ะอันนี้สลัดรวม
มีสลัดรวม
ยำสาหร่าย
ยำสาหร่าย แล้วก็ซาซิมิรวม
ซาชิมิรวม
ยังมาไม่หมดนะคะตอนนี้
หน้าตาดีมากดูสดมาก
หน้าตาดูสดนะ
ฉันนี้ ดูสดมาก
<laughs> จะดูสดมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรากินไปเรื่อยๆก่อนแล้วรอจานจานต่อไป
ใช่ค่ะ
เขียก็จะมีอันนี้ สดหมด อันนี้ก็ไม่ขาว
อืม
อันนี้ก็ไม่เหนียว ผ่าน <laughs> เดี๋ยวมีอีกสองอย่างใช่ไหม
ใช่
เรามีโอโคโนะ
ราเมง
กับราเมน โอโคโนมิยากิกับราเมน
ราเมงอะไรนะมิโซะ
ราเมนมิโซะ อืม กินจ้ะ
กินค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นโอโคโนมิยากิ เมื่อกี้เขาบอกไส้ว่าเป็นอะไรวะ หมู
นารูโตะ
นารูโตะกับหมูปะ
เออน่าจะใช่ จำได้แต่นารูโตะ
เนี่ยจ้ะ กินจ้ะ กิน อือหือควันขึ้น
ขโมงโฉงเฉง
ควันขโมงโฉงเฉง แล้วก็จะมาชิมโอโคโนมิยากินะคะ เป็นหมู ไม่รู้เห็นไหม หมูมันไม่โฟกัส ไหนอะ อ่ะ เนี่ย หมู ผัก ผักก็จะเยอะๆหน่อย
ผักเยอะ
ผักเยอะ ถูกใจคุณพี่แพรเขา
ถูกใจมาก
เออดีทุกอย่างเลย อันนี้ด้วย ปลาหมึก ปลาหมึกก็ไม่เหนียว ไม่คาว อร่อย อืม เนื้อดีจริงด้วยพี่เรา เนื้อดีอ่ะ โอ้โห ชามยักษ์มากแม่
เดี๋ยวจะไม่เชื่อดูดิ
ใหญ่เท่าหน้า
ใหญ่กว่าหน้า
ใหญ่กว่าหน้าใหญ่มาก
เบลอเลยอ่ะ
ดูดิ ใหญ่มาก คือถ้ากินคนเดียวนี้คือไม่หมด
อันนี้สองร้อยยี่สิบ
อืม ต้องใจช่วยแบ่ง กินไม่หมด
ขอบคุณค่ะ
ใหญ่สุดนะชิมน้ำซุปสิ
อุ๊ยดูงาอร่อยน่ากินมากเลยเจ๊
ต้องไปต้องกินแล้วต้องไปญี่ปุ่นเลยปะ
โอ้ยอยากไปญี่ปุ่นเลยอ่ะ
อยากกลับญี่ปุ่นแล้ว
มันหอมแล้วมันมีแบบความเผ็ดนิดนึงอ่ะ
อืม นี่จ้ะ รับประทาน อันนี้พี่แพรแบ่งมาให้แล้วนะคะ โอ้ยมีถั่วงอกด้วยอ่ะ อืม เดี๋ยวจะชิม อืม โอ้ยโอ้ย อะไรนะ พี่แพรบอกว่าถ้าเราหลับตากินเราก็จะไม่รู้ว่ามีถั่วงอก
ใช่แล้วก็จะกินได้
เราก็จะคิดไปเองว่าไม่มีถั่วงอก ได้เหรอวะ
อืม
กลิ่นมันก็ออกอ่ะ ถั่วงอกอ่ะ อืม ควันยังขึ้นอยู่เลย อืมน้ำซุปแอบมีเผ็ดๆนิดๆนะ เผ็ดจากอะไรไม่รู้
พริกนั่นแหละ
พริกเผาวะ
น่าจะพริกญี่ปุ่น
อืม
เอาไปเผาหรือเปล่าน่าจะ
อะไรอะ
น่าจะใช่นะเพราะว่ามันกลิ่นไม่ไม่ไหม้กวน
happy ชื่อ ชื่อร้านอะไรไม่รู้ กินตอนนี้ก็ยังไม่รู้เลยว่าชื่อร้านอะไร อืม ดีอ่ะ กินข้าวค่ะ
ทางแบบว่าญี่ปุ่นมากเลย
มาค่ะ <laughs> จบที่ร้านนี้ มองเห็นป้ายหรือเปล่า Ryoma
ไปส่องแต่แต่ก็คงไม่มีใครอ่าน
ไฟส่องแล้วใช่ปะ
<laughs> ภาษาญี่ปุ่น
ไม่เขามีภาษาไทยอยู่ตรงมุมนี้
อ๋อเออดูในกล้องไม่เห็น
เออ เราก็ไม่อ่านเหมือนกัน แล้วก็เข้ามากินเลยเป็นไง โอเคค่ะ อิ่มแล้วง่วง
อร่อยไหมคะ
ดีค่ะดีค่ะ ไม่เหนียวไม่คาว
สดอ่ะ
โอเคเลย เป็นร้านที่หลงมากินแล้วก็แบบรู้สึกโอเค
แกเขาบอกว่าราเมง recommend นะต้องมากินราเมงถ้วยเบลอเนี่ย
<laughs> ถ้วยเท่าหน้า ใหญ่เป่ง
ราคาดีมากเลย
กินเหนื่อยมากใช่ใช่ราคาดี เรากินไปทั้งหมด ทั้งหมดที่เห็นประมาณพัน
ประมาณหนึ่งพันสิบหกบาท
หนึ่งพันสิบหกบาท
เยอะมากด
ราคาแบบดีอะแล้วแบีบอิ่มจนง่วงอะเอาจริง
ใช่ ใช่อิ่มจุก
โอเค จบแล้ว Free Day วันนี้ พอแล้วง่วงนอน
เจอกันใหม่ค่ะ
คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ทริปหน้าทริปหน้าไปไหน
คลิปหน้าไปไหนวะ คลิปหน้าไปไหนเนี่ยไม่รู้
ทริปหน้าก็เดี๋ยวเดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เลย
เออเดี๋ยวก็แบบ เดี๋ยวก็ตามไปดู ไม่รู้เหมือนกันไปด้วยกัน
<laughs> รู้หลาวมาเห่าวะ
รู้เรา บ๊ายบาย